สบายดี สบายดี FC บ่าวแพงเบิดสุผู้สุคนเนาะ นี่ก็ปลูกผักอีกแล้วพี่น้อง นี่ก็ปลูกเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง บ่าวแพงก็เอาเฟืองปกไว้เนาะ ปลูกแล้ว บ่าวแพงหว่านในผักชีไทยพี่น้อง หว่านมันเหลือเนาะพี่น้อง อันนี้บ่าวแพงสิไปขุดต้นนั้นปลูกต่อ หลังจากเมื่อวานบ่าวแพงก็ปลูกไปนานใหญ่หนึ่ง ก่อนอื่นบ่าวแพงก็สิสับก่อนเนาะพี่น้อง สับดิน แดดฮ้อนพี่น้องเอ้ย สับดินให้แตกก่อนพี่น้อง เบิ่งก่อน บ่าวแสงก็ทุบพี่น้อง บ่าวแพงเป็นคนทุบ บ่าวแพงก็สิเป็นคนกวาดเนาะพี่น้อง ก่อนสิปลูกก็ต้องพรวนดินก่อนพี่น้อง พรวนดินได้ที่ค่อยปลูกเนาะ
ได้
พรวนดินแล้วก็ อันนี้ก็บ่าวแพงก็สูตรเดิมพี่น้อง สูตรบ่าวแพงปลูกกะ บ่าวแพงสิแช่น้ำไว้คืนหนึ่งเนาะพี่น้อง ทุบ บ่าวแพงสิทุบก่อนเนาะ ในผักชีไทย บ่าวแพงสิทุบแล้วก็แช่น้ำไว้คืนหนึ่ง แล้วก็เอามาตากไว้อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ได้พี่น้อง ตากไว้เนาะ มันสิเฮ็ดให้ในผักออกไวพี่น้อง และก็งามเนาะ เบิ่งง่ายๆ พี่น้อง วิธีปลูกผักงามของบ่าวแพง สับๆ เลยพี่น้อง สับแล้วบ่าวแพงก็สิเฮ็ดเป็นคูขึ้นมาพี่น้อง เป็นคูเนาะ สะ สะ โอ้ย แดด แดดแฮงพี่น้องมื้อนี้ บ่าวแสง อย่าลืมฝากติดตามช่องบ่าวแสงแหน่เด้อพี่น้อง ช่องน้องชายแหน่
เฮ็ดสวนคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เป็นกำลังใจให้น้องชายแหน่เด้
อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแสง ช่องชื่อช่องบ่าวแสงเนาะ ฝากกดติดตามหน่อยเด้
อ กำลังพรวนดินพี่น้องเอ้ย แดดแฮงมื้อนี้ กว่าสิได้ผักพี่น้องเอ้ย ขุดดิน ทุบดิน
เป็นแท้ กดใหม่ๆ แล้วมาทุบ อ่อนคัก
ก่อนสิปลูกก็ต้องพรวนก่อนเนาะ พรวนให้ละเอียดเนาะพี่น้องเนาะ ให้ดินละเอียดแล้วมันจั่งสิหว่านในผักได้ เมล็ดพันธุ์ได้พี่น้อง อันนี้สิเป็นถั่วพี่น้อง ฝั่งนี้ มีถั่วม่วงของคุณแม่ละม้ายนำเนาะ คุณแม่ละม้ายให้ปลูกถั่วม่วง บ่าวแพงบ่าวแสงก็ซื้อมาปลูก พี่น้อง ออกแล้ว
ถั่วตั้งอันนั้น ถั่วม่วง
ถั่วม่วงสิอยู่พู้นพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแพงพาไปเบิ่ง
ถั่วม่วงนะ ตัวยังบ่ทันจักคู่
เด้อพี่น้อง นี่กำลังเกิดเนาะ ปลูกอันนี้ปลูกตามใจคุณแม่ละม้ายเนาะ นี่ก็เงินที่ได้มาจากผู้ใหญ่สนับสนุน บ่าวแพงก็เอามาซื้อเมล็ดพันธุ์นำพี่น้อง ซื้อดางนำ ซื้อดางกันไก่นำพี่น้อง ซื้อเสือกฟางมาเฮ็ดค้างหมากถั่วนำ เหลือจากหั้นบ่าวแพงก็สิเก็บไว้พี่น้อง เก็บไว้แล้วก็สิไว้ไปทาซื้อสีทาบ้านเนาะ ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่ว่าสนับสนุนช่องบ่าวแพง และก็ให้กำลังใจเบิดสุผู้สุคนเนาะ บ่าวแสงกำลังพรวน
พรวนแล้วสิเอาฝุ่นมาใส่พี่น้อง
แม่น
หลังจากที่ก่นแล้วก็ไปเอาฝุ่นเลยพี่น้อง บ่าวแสงเป็นตากล้องเด้อมื้อนี้ เอาฝุ่นไปพรวน
เนาะ ตัวนี้บ่าวแพงปลูกแล้วเมื่อวาน
บ่าวแสงเป็นคนพรวนเนาะ บ่าวแพงเป็นคนปลูก
ปุ๋ยบ่าวแพงกันนี่พี่น้อง บ่าวแพงก็สิเอาขี้ไก่เนาะ เอาขี้ไก่ผสมกับขี้งัว
สุดยอดพี่น้องเอ้ย ความงาม
หลังจากเอาขี้ไก่แล้วพี่น้อง บ่าวแพงก็สิไปเอาขี้งัวมาผสมเนาะ ขี้ไก่ก็อยู่ในคอกเลยพี่น้อง บ่าวแพงก็สิเอาขี้งัวขี้ควายผสมเนาะ นี่พี่น้อง บ่าวแพงก็สิตักเอาขี้งัวเลยเนาะ ขี้ควายเลยนี่ ฝุ่นเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง แบบนี้ จากสิใส่รถเข็นเต็มนะ ขี้งัว บ่าวแพงก็สิเข็นไปใส่พู้นเลยเนาะ
กำลังพรวนพี่น้อง
นี่ก็บ่าวแพงก็ผสมเนาะพี่น้อง เอาฝุ่นมาผสมกันระหว่างขี้ไก่กับขี้ควายเนาะพี่น้องเนาะ ผสมกันแล้วบ่าวแพงก็สิโฮยใส่น้ำก่อน ก่อนบ่าวแพงสิหว่านลง อันนี้ก็พร้อมแล้วพี่น้อง พร้อมแล้ว อันนี้ก็พร้อมแล้ว โฮยเลยพี่น้องบัดนี้
ใส่จักสองรถนี่ก็ได้ จั่งงามๆ ใส่หลายๆ ใส่หลายงามหลายพี่น้องเอ้ย ฝุ่น
แดดแฮงพี่น้องเอ้ย
โอ้ย แดดฮ้อน
ผสมให้เข้ากันพี่น้อง พี่น้อง หลังจากที่ใส่ฝุ่นลงไปหน้าดินก็สิเสมอกันนะพี่น้อง บัดนี้ บ่าวแพงก็สิหว่านเมล็ดพันธุ์ลง บ่าวแสงก็ไปเอาฟางมาเตรียมสิปกหน้าแล้วพี่น้อง บัดนี้ พร้อมเนาะ ประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ หลังจากที่พรวนแล้วบ่าวแพงก็สิหว่านเมล็ดพันธุ์เลยพี่น้องนี่ คือเมล็ดพันธุ์ผักชีไทยเนาะพี่น้องเนาะ โฮยเลยพี่น้อง หว่านคือหว่านปุ๋ยเลย หว่านลงเลยพี่น้อง แดดแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อากาศฮ้อนแฮง แดดคัก นี่ก็หว่านเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง เตรียมใส่เฟืองบัด ใส่เฟือง บ่าวแพงสิเอาเฟืองโปกหน้าไป นี่หว่านลงเรียบร้อยแล้วเนาะ บ่าวแสงก็สิเอาฝุ่นมาปกหน้าพี่น้อง ปกเมล็ดพันธุ์ไว้เนาะพี่น้อง เพื่อบ่ให้บวมแดด แล้วก็สิเอาเฟืองปกอีกชั้นหนึ่งพี่น้อง เอาฝุ่นปกหน้าชั้นหนึ่ง หลังจากหว่านแล้ว แล้วก็ปกบ่หนาเด้อพี่น้องเด้อ ปกบางๆ ไปเนาะ บางๆ ไป ในผักเวลาออกมันสิได้ออกง่ายพี่น้อง แล้วก็เอาเฟืองเอามาใส่เพื่อให้ความชุ่มชื้น
กำว่ามันจะทั่ว
เนาะ
หว่านนั่นอีก เฮิง
พี่น้อง หลังจากนั้นก็สิ บ่าวแสงกับพ่อบ่าวแพงสิเอาเฟืองปกเนาะ เฟืองเขย่าเขย่าโหยหน้าเนาะ หดน้ำมันสิได้ความชุ่มชื้น มันถืกแสงแดดพี่น้อง มันสิในเมล็ดพันธุ์มันสิบ่ได้บวมแดดพี่น้อง สิได้ออกมางาม เฟืองนี่ก็ให้ความชุ่มชื้น หดน้ำแล้วก็ซุ่ม เป็นขั้นตอนสุดท้ายเนาะพี่น้อง หลังจากปกเฟืองแล้ว แล้วก็สิหดน้ำ
ปกมันเสมอกัน
เนาะ แดดก็แฮงแฮงพี่น้องมื้อนี้ แดดแฮงขนาด ออกฮ้อนออกลนเบิด เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ต่อไปก็สิหดน้ำ แล้วก็สิหดน้ำ แล้วก็รอเบิ่งอีกอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง บาดสิออกมาเป็นแนวใด เดี๋ยวบ่าวแพงอัปเดตให้เบิ่งเนาะ ปลูกแล้วอีกอาทิตย์หนึ่ง อันนี้ก็ปลูกมื้อเดียวกันพี่น้อง รออีกอาทิตย์หนึ่งเนาะ มาฮอดบ่าวแพงก็สิขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ รออีกอาทิตย์หนึ่งบ่าวแพงสิอัปเดตบาดนี้ ว่ามันสิงามส่ำใดเนาะ มันสิออกมาเป็นแนวใด สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามให้แหน่เด้อ สบายดี สบายดีบาดนี้